ครับก็ขอสวัสดียามใกล้เที่ยงนะครับผมของวันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วนะครับผม วันนี้จะพามาพบกับพรีเซนเตอร์นะครับพรีเซนเตอร์ทางสวนเรานะครับวันนี้ได้มารีวิวการใส่การใช้ปุ๋ยเจ้าอินทรีย์ หกสามสามอินทรีย์พันเรานะครับผม ปุ๋ยดีๆนะครับที่ทางสวนเรา นำเสนอให้กับกลุ่มเกษตรกรเรานะครับผมที่ได้ติดติดตามรับชมชมหรือสนใจติดตาม อยู่นะครับตอนนี้นะครับ อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องปุ๋ยอ่ะใส่ยัง คุณน้องใส่แล้วใช่ไหมอ่ะโอเคใส่แล้วอ่ะไปรอต้นนู้นเลยเดี๋ยวจะให้ กล้องจะตามไปโอเคตอนนี้ก็จะให้ดูกันก่อนนะครับตอนนี้ดอกก็เริ่มมาแล้วครับ ดอกเริ่มมาแล้วเพราะอุณหภูมิที่สูงขึ้นแล้วครับเราจะมองแผนกล้องขึ้นไปนะครับจะมองเห็นกันนะครับ เยอะดกมากเต็มต้นเลยนะครับผมใบก็หลงแหลงหลงแหลง นี่แหละครับปัญหาของ การทำทุเรียนที่อยู่บนเทือกเขาที่สูง กว่าระดับน้ำทะเลที่แปดร้อยห้าสิบเมตรครับจึงมีผลกระทบนะครับเรื่องลมเรื่องภูมิอากาศ เรื่องความหนาว อุณหภูมิที่ต่ำกว่าเก้าองศาครับจึงมีผลให้ทุเรียนเรานะครับมีผลกระทบมากเลยครับเหมาะ กับสำหรับ ปุ๋ยดีๆอินทรีย์พันหกสามสามตัวนี้ครับที่ทางสวนเราจะมาแนะนำให้นะครับให้กับเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับได้ติดตามรับชมกันอยู่ณตอนนี้นะครับผม ตัวนี้ดีที่สุดครับเป็นปุ๋ยขี้ค้างคาวแท้นะครับผมได้ นำขี้ค้างคาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ในถุงนี้บรรจุให้เราเรียบร้อยนะครับผ่านขบวนการฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับพร้อมกับมีจุลินทรีย์ดีๆจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมประเทศอิสราเอลนะครับพร้อมด้วยกากใยอาหาร อุดมสมบูรณ์นะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นกันนะครับผมมีอยู่ สองถึงสาม ตัวนะครับมีสารไตรโคโรมามอบมาในถุงนี้ด้วยนะครับ สองถึงสาม กิโลกรัมนะครับผม เขาจึงมีช็อตเด็ดมีทีเด็ดนะครับผมเมื่อก่อนเคยใช้อยู่หกสามสามนะครับตัวสีส้มนะครับตัวนั้นก็ดีมากเลยครับแต่ตัวนี้ดีกว่านะครับก็เลยต้องเอามาใช้อยู่นะครับตอนนี้รู้สึกจะใส่ไปอยู่ประมาณต้นที่เหลืองอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับกลับกลายเปลี่ยนสีเลยครับจากที่เหลืองก็กลายมาเป็นเริ่มเริ่มมาทางเขียวเยอะและประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับการใส่ปุ๋ยอ่ะน้องโชว์ใส่ปุ๋ยที่ว่าเราใช้เยอะหรือไม่เยอะ อ๋ออ๋ออ่า ใส่แล้วใส่ใส่โชว์ยังโอ้โหอย่าไปดูกางเกงน้องนะครับ แสดงว่าน้องเขายังยังยังลำบากยากเข็นอยู่นะครับก็ดูน้องเขายังใส่กางเกงขี้ขาดอยู่เนาะว่าไป <laughs> เราอย่าไปซีเรียสมามากมายนะครับผมอ่ะโอเคมาดูต่อกันอ่ะน้องเขาใส่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคถือว่าใช้ไม่มากนะครับผมตอนนี้ใช้อยู่ประมาณสี่กำมือนะครับสี่กำมือก็เปรียบไปแล้วก็ยังไม่ถึงครึ่งกิโลดีนะครับเพราะว่าโลรู้สึกจะอยู่ประมาณสิบสองกำมืออ่ะโอเคตอนนี้ก็ ใส่ครั้งละสี่นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็รู้สึกจะมีไฟท็อปอยู่ประมาณสามสี่ต้นเนาะราสีชมพูถามว่าทุกคนทุก สวนทุกภาคทุกที่นะครับมีสิทธิ์เจอไหมมีแน่นอนครับไฟท็อปไม่ปราณีใครครับผม ไม่จำกัดคนไม่จำกัดผู้สูงอายุไม่จำกัดสูงวัยไม่จำกัดทุกที่ใดๆทั้งนั้นนะครับผมเขามีสิทธิ์ได้ไปเยี่ยมเยียนทุกที่นะครับผมยิ่งฝนตกยิ่งอากาศชุ่มชื้นหรืออยู่ที่ต่ำหรือภูมิภูมิอากาศที่ต่ำเย็นจริงๆหนาวเย็นมาแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เป็นหวัดเหมือนกันครับน่าจะเป็น โควิดมันไม่เป็นไรครับมันหวิดไปเฉยๆเนาะเราไม่ต้องไปกลัวครับเพราะมันหวิดไปเนาะผมก็ไม่กลัวผมสบายใจได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะมันหวิดมันไม่โดนครับอ่ะโอเคครับก็ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เนาะนำ ผลิตภัณฑ์สิ่งดีๆนะครับพร้อมกับด้วยฮอร์โมนครับเดี๋ยวฮอร์โมนจะติดตามมาตามหลังเนาะตอนนี้ทางสินค้าเราทางติดต่อทางบริษัทเพิ่งจะได้นะครับผมทุกอย่างยังมาไม่ครบเนาะท่านใดที่สนใจติดตามรับชมหรือติดตามรอปุ๋ยตัวนี้อยู่นะครับของทาง หกสามสามของเราอยู่นะครับก็รอนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ได้ทำดำเนินการทำเรื่องติดต่อกันเรียบร้อยแล้วก็ปุ๋ยน่าจะตามมาในไวๆนี้นะครับอ่ะโอเคครับก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ได้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม โอเคครับทางสวนแล้วก็มี สิ่งดีๆมาแบ่งปันให้ประมาณนี้ครับตอนนี้สวยสดงดงามครับดอกกำลังตามมากันครับโอเคครับขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย